สียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในเวลาหกนาฬิกาตรงเป๊ะ แพรพราวพัฒน์ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยหน่าย แม้ว่าจะนอนครบแปดชั่วโมงก็ตาม เธอหันไปดูโทรศัพท์ พบข้อความจากภพ แฟนหนุ่มของเธอว่า แม่จะไปทานข้าวด้วยเย็นนี้นะ เตรียมตัวด้วย สั้นๆ ไม่ใส่อีโมจิ ไม่มีคำหวาน และยิ่งไปกว่านั้น ไม่มีคำถามว่าเธออยากเจอแม่เขาหรือเปล่าแพรถอนหายใจและรู้สึกเหมือนโดนดึงกลับเข้าไปในวังวนเดิมๆ ของความพยายามที่ไร้ผล ไม่ว่าเธอจะยิ้ม จะหุงข้าวนุ่ม หรือสวมเสื้อในโทนสีที่แม่ภพชอบ เธอก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์สะใภ้ในฝันของแม่เขาเสียที ขณะเดียวกันที่อีกฟากหนึ่งของเมือง บีปานิสรา เจ้าของร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ ชื่อสีคราม กำลังยืนหน้าเคาน์เตอร์ด้วยสีหน้าหงุดหงิดโทรศัพท์ในมือเงียบสนิทแม้เธอจะส่งข้อความไปหาโอ๊ตตั้งแต่เมื่อคืน โอ๊ตหายไปไหนของเขาวะ บีบ่นขณะที่สั่งพนักงานไม่ให้ลืมเปลี่ยนกระดาษเช็ดปากสีฟ้าให้เข้ากับธีมวันเสาร์ เธอทะเลาะกับโอ๊ตเรื่องที่เขามาสายตอนมื้อเย็น ทั้งที่เธอจองร้านอาหารญี่ปุ่นสุดหรูไว้แล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาก็วางสายไม่รับสายอีกเลยแม้โอ๊ตจะอายุห่างจากเธอหกปี แต่บางครั้งบีก็รู้สึกเหมือนต้องเลี้ยงดูเด็กชายคนหนึ่งที่เอาแต่ใจอย่างน่ารักและน่าปวดหัวในเวลาเดียวกัน อีกด้านหนึ่งของกรุงเทพ ตาลธนัทพร หญิงสาวผมตรงเป๊ะ เสื้อผ้าเรียบหรูในลุคออฟฟิศ มือจับถ้วยกาแฟในห้องประชุมตึกสำนักงานชื่อดัง เธอจ้องมองไปยังโน้ตในสมุด แพลนเนอร์ที่มีตารางเวลาชัดเจนทุกครึ่งชั่วโมงปั้นไม่ตอบไลน์อีกละ เธอบ่นในใจ เมื่อวานเขาบอกว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนสมัยเรียน หญิงล้วนคนนั้น ตาลพยายามไม่พูดอะไร เพราะไม่อยากให้เขารู้ว่าเธอแอบระแวง แต่ใจเธอก็พุ่งไปหาภาพที่เขาลงใน ไอ จี Story ซึ่งมีเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังชัดเจน มันเกินเพื่อนหรือเปล่า หรือแค่เราเข้มเกินไป เธอคิดก่อนจะรีบพรีเซนต์งานให้ทีมอย่างไม่ให้เสียสมาธิค่ำวันเสาร์ ทั้งสามสาวนัดเจอกันที่ร้านเหล้าเล็กๆ ชื่อ After Moon ร้านประจำที่ตั้งอยู่ในซอยทองหล่อ สิบสาม บรรยากาศอบอุ่น มีดนตรีสดเบาๆ เสียงไวน์เปิดขวดและแก้วที่กระทบกันเป็นจังหวะที่ชวนผ่อนคลาย ขอสักคืนเหอะ ฉันจะไม่คิดเรื่องแม่แฟน แพรยกมือบอกบีและตาลทันทีที่นั่งลง ดี เพราะฉันก็ไม่คิดเรื่องโอ๊ตเหมือนกัน มันหายหัวไปสองวันละ บีตอบพลางยกแก้วเบียร์ขึ้นจิบงั้นฉันก็ไม่พูดเรื่อง ไอ จี Story ที่มีผู้หญิงเสียงใสมาก หัวเราะอยู่ข้างๆปั้นก็แล้วกัน ตาลพูดเรียบๆ แต่สีหน้าเธอบ่งบอกว่าไม่ใช่แค่เสียงใส แต่คงแทงใจมากด้วย พนักงานนำกับแกล้มมาเสิร์ฟ พริกทอด หมูสามชั้นทอดน้ำปลา และยำวุ้นเส้นจานใหญ่ ทั้งสามเริ่มปลดปล่อยความอึดอัดที่สะสมมาตลอดสัปดาห์ แม่พบอ่ะ แค่ฉันถือกระเป๋าหลุยส์วิตตอง รุ่นปีเก่า แม่ก็ทำหน้าเหม็นเบื่อใส่ละ แพรบ่น ก็แม่เขาคงอยากได้สะใภ้เป็นไฮโซลูกเจ้าสัวไง ตาลพูดขณะหยิบผักชีออกจากจานยำอย่างพิถีพิถัน โอ๊ตก็บอกว่าฉันจริงจังเกิน เขาแค่มาสายสามสิบนาทีเอง ก็แค่ต้องไปรับแม่ที่โรงพยาบาลแล้วลืมบอกฉัน บีดีประชดเสียงสูง บทสนทนาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะปนเหนื่อย แต่ก็อบอุ่นแบบเพื่อนที่รู้ใจ ทุกคนครับ ขอชนแก้วได้ไหมครับ เสียงทุ้มจากชายหนุ่มคนหนึ่งที่เดินเข้ามาข้างโต๊ะ ทำให้ทั้งสามสาวหยุดชะงัก เขาแต่งตัวสบายๆ เสื้อเชิ้ตพับแขน กางเกงยีนสีซีด ใบหน้าอบอุ่นแต่มีรอยยิ้มกวนประสาทนิดๆ ผมชื่อกายครับ มากับเพื่อน แต่เพื่อนเผลอหลับไปแล้ว เขาชี้ไปยังโต๊ะด้านหลังที่มีชายอีกคนฟุบกับเบาะอยู่ บีกับตาลสบตากันด้วยความขำ แต่แพรกลับรู้สึกบางอย่างในใจแปลกๆ เอาสิ ชนเลย แพรยิ้ม เขายกแก้วขึ้นชนกับทั้งสามคน แล้วเลื่อนเก้าอี้มานั่งข้างแพร บทสนทนาไหลไปอย่างเป็นธรรมชาติ กายพูดจาฉลาด มีอารมณ์ขัน และรู้จังหวะดีจนน่าทึ่ง แพรหัวเราะกับมุกตลกของเขาอย่างไม่ได้หัวเราะแบบนี้มานานแล้ว ตาลสังเกตว่าแพรดูผ่อนคลายแบบไม่เคยเป็นตอนอยู่กับภพ ส่วนบีก็เริ่มสังเกตว่าเขาไม่ได้จีบแพรแค่เล่นๆ เวลาล่วงเลยไปจนเที่ยงคืน บรรยากาศชักจะเกินควบคุม กายเอื้อมไปจับมือแพรขณะส่งแก้ว คืนนี้ไม่อยากกลับเร็วเลย เขาพูดช้าๆสายตาจริงจัง แพรนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้น ฉันจะไปเดินเล่นแถวนี้ ใครจะไปด้วย เธอถามบีและตาล แพร ตาลส่งสายตาเตือน แต่แพรกลับยิ้มตอบเบาๆว่า ฉันโอเค กายลุกตามไป ทั้งสองเดินเคียงกันออกไปนอกร้าน ทิ้งให้บีและตาลมองตามด้วยความรู้สึกหลากหลาย นี่มันจะเริ่มเรื่องใหญ่หรือเปล่าวะ บีพึมพำเบาๆ หรือมันจะจบเรื่องที่ไม่เคยเริ่มดีอยู่แล้ว ตาลตอบขณะที่เสียงเพลงในร้านดังขึ้นอีกครั้ง คืนนี้ที่ดูเหมือนจะเป็นคืนธรรมดา อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านหน้าร้าน After Moon แพรเดินเคียงข้างกายโดยที่ไม่มีจุดหมายแน่ชัด ทั้งสองไม่ได้พูดอะไรมากนัก หลังจากออกจากร้าน แต่บรรยากาศกลับไม่อึดอัดเลยสักนิด เธอดูเหมือนเหนื่อยกับอะไรบางอย่างนะ กายเอ่ยขึ้นขณะยื่นขวดน้ำเปล่าที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อข้างทางให้แพร ก็เรื่องแฟนน่ะ แพรรับขวดน้ำมาก่อน แล้วถอนหายใจยาว แม่เขาไม่ชอบฉัน ฉันพยายามทุกอย่างแล้ว แต่รู้สึกเหมือนยิ่งทำก็ยิ่งแย่ลง กายพยักหน้าอย่างเข้าใจ ไม่พูดสอดแทรก แต่ฟังอย่างตั้งใจ แพรเล่าว่าตัวเองเคยคิดว่ารักคือการอดทน แต่ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าที่เธออดทนอยู่ มันคือความรักหรือความกลัว กายไม่ได้เสนอคำแนะนำใดๆนอกจากฟัง และนั่นทำให้แพรรู้สึกเหมือนเธอได้เป็นตัวเอง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร เช้าวันต่อมา แพรตื่นขึ้นมาด้วยอาการแฮงก์นิดๆ ในคอนโดของตัวเอง เธอเช็คโทรศัพท์พบสายที่ไม่ได้รับจากภพ และข้อความถามว่าเมื่อคืนหายไปไหน เธอไม่ได้ตอบทันที แต่รู้ดีว่าคืนนี้จะต้องเจอแม่ภพตามนัดเดิม ราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยน ทางด้านบีตื่นเช้ามาก็พบว่าโอ๊ตส่งข้อความมาสั้นๆว่าเมื่อวานเบ็ดหมดขอโทษ เธออ่านข้อความนั้นแล้วก็วางโทรศัพท์ลงโดยไม่ตอบ ในใจยังคงมีคำถามเดิมว่าเขาเคยเห็นเธอเป็นคนสำคัญไหม หรือแค่คนที่คอยตามใจเขาเวลาอารมณ์ดี บีไปร้านแต่เช้า บรรยากาศเงียบสงบ เธอนั่งเช็คบัญชีร้านไปเรื่อยๆก่อนจะได้ยินเสียงประตูเปิด สวัสดีครับ โอ๊ตโผล่มาด้วยดอกทานตะวันหนึ่งดอก ทานตะวัน บีเลิกคิ้ว ดอกไม้โปรดของเธอไง เขายิ้ม บียิ้มตอบแห้งๆ พลางพยักหน้า แต่ภายในใจยังคงไม่หายขุ่น ตาลกำลังนั่งหน้าคอมในห้องทำงาน อาการวิตกกังวลยังไม่หาย เธอเปิดอินสตาแกรมของปั้นอีกครั้ง พยายามหาความเชื่อมโยงระหว่างรูปกับเสียงหัวเราะในคลิป ในที่สุด เธอตัดสินใจโทรหาเขา ฮัลโหล ปั้นอยู่ไหน อยู่ร้านกาแฟแถวลาดพร้าว มีอะไรหรอ เสียงเขาฟังดูสบายๆ เมื่อคืน ผู้หญิงที่หัวเราะในสตอรี่คือใครอะ อ๋อ เพื่อนสมัยม.ปลายที่เคยเรียนพิเศษด้วยกันน่ะ เธอกลับมาจากญี่ปุ่น นัดเจอกันเฉยๆ ทำไมไม่บอกก่อน ก็ลืม แล้วก็เธอเองก็ไม่โอเคไง คือถ้าเธอรู้ว่าเราจะไม่โอเค ทำไมยังทำ ตาลถามกลับนิ่งๆ เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนปั้นจะพูดเบาๆว่า ขอโทษ ตาลวางสายลง หัวใจสับสน ทั้งที่ไม่อยากเป็นคนจู้จี้ แต่ก็ไม่อยากปล่อยผ่าน เย็นวันนั้น แพรเดินเข้าไปในร้านอาหารที่ภพจองไว้ แม่ของเขานั่งอยู่ก่อนแล้ว พร้อมสีหน้าเรียบนิ่ง มาสายสามนาที แม่ภพเอ่ยขึ้นทันทีที่แพรนั่งลง รถติดค่ะ ขอโทษนะคะ แพรพยายามยิ้ม ภพมาถึงถัดมาไม่กี่นาที ดูเหมือนเขาไม่คิดว่านี่คือปัญหาใหญ่ แต่แม่เขากลับบ่นอีกชุด ผู้หญิงสมัยนี้ไม่ตรงเวลา แล้วยังไม่ใส่รองเท้าส้นเตี้ยกับเดรสแบบนั้นไปทำงานอีกเหรอ แพรแทบไม่รู้จะตอบยังไง ได้แต่นั่งยิ้มจืดชืดและจิบซุป แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยคำพูดของกายเมื่อคืน บางทีเราก็ลืมไปว่าเรามีค่ามากพอ โดยไม่ต้องทำให้ใครชอบ เธอเงยหน้ามองกระจกฝั่งตรงข้าม มองเงาตัวเองสะท้อน และเริ่มถามใจตัวเองว่า นี่คือชีวิตที่เธออยากมีจริงๆหรือ คืนนั้นสามสาวเปิดวิดีโอคอลคุยกันตามธรรมเนียมประจำสัปดาห์ แม้จะเพิ่งเจอกันเมื่อคืน ฉันคุยกับปั้นละ ยังไม่เคลียร์ทั้งหมด แต่ก็โอเคขึ้น ตาลรายงาน โอ๊ตโผล่มาพร้อมดอกไม้ แต่อารมณ์ฉันยังไม่พร้อมยิ้มให้ บีว่า แม่ภพก็ยังเหมือนเดิม ส่วนภพก็เหมือนไม่เข้าใจเลยว่าเรารู้สึกยังไง แพรพูดช้าๆ ก่อนจะเสริมว่า แต่ฉัน ฉันรู้สึกดีกับผู้ชายที่เพิ่งเจอครั้งแรก มากกว่าคนที่คบมาสามปี บีตาลเงียบก่อนจะพูดพร้อมกันว่า แกเริ่มแล้วใช่ไหม แพรไม่ตอบ แต่แค่ยิ้มเล็กๆ ในใจรู้ว่าเธอกำลังจะเข้าไปสู่เรื่องที่อาจพัวพันยิ่งกว่าเดิม หลังจากวิดีโอคอลในคืนนั้น แพรยังคงรู้สึกสับสน แม้เธอจะไม่ได้ทำอะไรเกินเลยกับกาย แต่ความรู้สึกภายในใจมันเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอพยายามไม่ติดต่อกาย แต่ในใจกลับคิดถึงบทสนทนาและรอยยิ้มของเขาอย่างห้ามไม่ได้ และดูเหมือนว่าเรื่องราวของเธอจะเริ่มซับซ้อนขึ้น เมื่อกายโผล่มาอีกครั้ง วันจันทร์ที่โรงแรมเดอะออคิดแกรนด์ที่แพรทำงาน แผนกต้อนรับมีการประชุมด่วนเพื่อเตรียมต้อนรับแขกสำคัญ ผู้บริหารใหม่ที่จะมาร่วมลงทุนในโรงแรม เธอไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จนกระทั่งได้ยินชื่อ คุณกิติศักดิ์สุวรรณรัตน์ เธอเงยหน้าขึ้นแทบจะทันที นั่นคือชื่อเต็มของกาย และไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็เดินเข้ามาในห้องประชุมจริงๆ ในชุดสูทเต็มยศ กายดูแตกต่างจากภาพชายหนุ่มในร้านเหล้าเมื่อคืนนั้นอย่างสิ้นเชิง แต่รอยยิ้มของเขายังคงเหมือนเดิม สวัสดีครับคุณแพร เขาทักแบบรู้กันสองคน ซึ่งทำให้เพื่อนร่วมงานเริ่มสงสัย แพรรู้ทันทีว่าเธอกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ควรยุ่งเกี่ยว ด้านบี บรรยากาศในร้านสีคราม เริ่มไม่สดใสเหมือนเคย เธอกับโอ๊ตยังพูดกันน้อยลง และเมื่อบีเริ่มยื่นแผนพัฒนาเมนูใหม่ให้โอ๊ตช่วยดู เขากลับตอบกลับสั้นๆ ทำไมไม่ให้ทีมดูล่ะ เธอจะทำทุกอย่างเองไปถึงไหน คำพูดนั้นแทงใจ เพราะเธออยากให้เขามีส่วนร่วมกับร้านที่เธอสร้างมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่คอยมาเช็คอินถ่ายรูป เหมือนเป็นแขกรับเชิญ เย็นวันนั้นบีเห็นโอ๊ตนั่งหัวเราะอยู่กับผู้หญิงในร้านกาแฟตรงข้ามร้านเธอ เธอไม่ได้พูดอะไร แต่ใจเริ่มสั่น ส่วนตาลหลังจากคุยกับปั้นเรื่องสตอรี่ไปแล้ว ความระแวงกลับไม่ลดลงเลย เธอสังเกตว่าเขาเริ่มไม่ค่อยตอบไลน์เหมือนเดิม เวลานัดกันก็มักจะมีงานด่วนเข้ามาเสมอ จนวันหนึ่ง เธอเห็นรูปที่ปั้นถูกแท็กใน เฟซบุ๊ก จากบัญชีชื่อหญิงหวานเย็น เป็นภาพปั้นยืนคู่กับผู้หญิงหน้าตาน่ารัก ในงานเลี้ยงเล็กๆที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกปิดบังบางอย่าง แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มถามอย่างไรดี เย็นวันพุธ แพรนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ล็อบบี้โรงแรม กายเดินเข้ามาและวางเอกสารบนโต๊ะเบาๆ มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องงาน เขาเอ่ยเสียงต่ำ แพรยิ้มจางๆ พยายามไม่ตอบรับ แต่สายตาของเธอก็ไม่ได้หลบตาเขาเช่นกัน คืนวันเดียวกันนั้น สามสาวนัดเจอกันที่ร้านสีครามของบี เพื่อเคลียร์ใจกันอีกครั้ง กายคือหุ้นส่วนใหม่ของโรงแรม แพรเปิดประเด็น ฉันรู้สึกเหมือนชีวิตฉันเริ่มเละ และเขาก็เข้ามาทำให้มันเละยิ่งกว่าเดิม แต่ใจแกไม่ได้รู้สึกว่าเละใช่ไหม บีย้อนคำถาม แพรนิ่งเงียบ ปันก็แปลกขึ้นทุกวัน ฉันไม่รู้จะทำตัวยังไงกับความไม่ชัดเจนของเขา ตาลพูดเบาๆ พลางกดโทรศัพท์เลื่อนดูไอจีของปั้นอย่างหงุดหงิด โอ๊ตก็เริ่มหายหัว ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าเขาอยากโตไปกับเราหรือเปล่า บีเติมเบียร์ลงแก้วตัวเองอีกครั้ง บทสนทนาหนักๆ ถูกกลบด้วยเสียงเพลงเบาๆในร้าน และบรรยากาศของความเป็นเพื่อนที่เหนียวแน่น เอางี้ลองอยู่กับตัวเองสักพักไหม ตาลพูดขึ้น ถ้าผู้ชายพวกนั้นไม่มีเรา เขาจะยังรักเหมือนเดิมหรือเปล่า บีกับแพรมองหน้ากันก่อนจะพยักหน้า อาจถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องเลิกวิ่งตามความรัก แล้วหันกลับมาหาคนที่สำคัญที่สุดในตัวเอง เช้าวันเสาร์ แพรนั่งอยู่ในคาเฟ่ริมสวน ใบหน้าของเธอไม่ได้แต่งหน้าจัดเหมือนเคย แต่กลับดูสวยนิ่งแบบคนที่เริ่มคิดอะไรจริงจัง โทรศัพท์ของเธอสั่นเบาๆเป็นข้อความจากภพ คืนนี้แม่อยากให้เราทานข้าวด้วยกันอีก อย่าใส่ชุดดำมาเหมือนครั้งก่อนนะ เธอจ้องข้อความอยู่นาน ก่อนจะวางโทรศัพท์ลงโดยไม่ตอบ และจิบกาแฟเงียบๆ ในหัวมีแต่เสียงของกายเมื่อคืนวันก่อนที่พูดไว้บางทีเธอก็ต้องถามตัวเองว่าที่ทนอยู่ตอนนี้เพราะรักเขา หรือกลัวไม่มีใครรักอีกเลย ที่ร้านสีคราม บีกำลังจัดมุมใหม่ของร้านด้วยความตั้งใจ เสียงเพลงแจ๊สเบาๆคลออยู่ แต่สายตาของเธอกลับแวะไปมองประตูทุกๆห้านาที ราวกับเฝ้ารอใครบางคน จนกระทั่งโอ๊ตเดินเข้ามา พร้อมกล่องของขวัญเล็กๆในมือ สุขสันต์วันครบรอบหนึ่งปีที่ร้านเธอเปิดนะ เขายิ้มอ๋อ ขอบใจ บีตอบเรียบๆ ฉันไม่ได้ลืมนะ แต่คิดว่ามาเซอร์ไพรส์ดีกว่า แล้วเมื่อไหร่จะเลิกเป็นเด็กที่ทำอะไรไม่คิดถึงคนอื่น โอ๊ตชะงัก มองหน้าบีอย่างตกใจ อะไรอีกละบี เราทะเลาะกันแทบทุกสัปดาห์แล้วนะ ก็เพราะมันไม่เคยถูกแก้ไง บีพูดเสียงนิ่ง ฉันไม่ได้อยากทะเลาะ ฉันแค่อยากมีใครสักคน ที่เข้าใจว่าฉันเหนื่อยแค่ไหนกับการต้องเป็นฝ่ายพยุงทุกอย่างไว้คนเดียว โอ๊ตนิ่งไปนานก่อนพูดว่า งั้นเราพักกันไหม สักพัก เผื่อเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น บีพยักหน้า แม้ใจจะหวิวแต่เธอก็รู้ว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการโตขึ้นสำหรับคู่ทั้งคู่ ฝั่งตาล หลังจากที่เธอทนความคาใจไม่ไหว ก็ขอเคลียร์กับปั้นตรงๆ เธอพาเขามานั่งในสวนสาธารณะ พร้อมกับโน้ตบุ๊กที่เปิดภาพหญิง หวานเย็นจากเฟซบุ๊กไว้ นี่ใคร เธอถามตรงๆ เพื่อนที่เคยทำงานด้วยกัน แล้วก็เคยคบกันเมื่อสามปีก่อน ปั้นตอบอย่างรู้สึกผิด ทำไมไม่บอก เพราะมันไม่มีอะไร ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้วจริงๆ แต่กลัวเธอคิดมากเลยไม่พูด แล้วตอนนี้ล่ะ ก็ยังเหมือนเดิม ฉันเลือกเธอ ตาลถอนหายใจยาว ไม่ใช่เพราะโล่งใจ แต่เพราะเหนื่อย ฉันไม่อยากใช้ชีวิตกับคนที่เคย ที่ต้องคอยเดาว่าเขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหม ฉันเป๊กับชีวิต เพราะมันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย แต่เธอกลับทำให้โลกฉันปั่นป่วนทุกวัน ปันเงียบไปก่อนจะพูดว่า ฉันจะปรับตัวให้ดีขึ้นนะ ให้เวลาฉันเถอะ ตาลไม่ตอบทันที แต่เพียงพยักหน้าเบาๆ อย่างยังไม่ให้คำมั่นสัญญาใดๆ เย็นวันนั้นทั้งสามสาวนัดกันที่สวนลุม พื้นที่ปลอดภัยที่พวกเธอมักใช้เป็นที่พักใจในวันที่วุ่นวาย ฉันบอกแม่พบไปแล้วว่าไม่สะดวกจะไปกินข้าว แพรพูดขณะโยนเศษขนมปังให้ปลาคาร์ฟ แล้วเขาว่ายังไง เงียบแล้วก็พิมพ์กลับมาว่า แล้วแต่เธอ แพรยิ้มเศร้า ฉันไม่อยากอยู่กับใครที่แล้วแต่ฉันไปตลอดชีวิต ฉันก็เพิ่งแยกกันอยู่กับโอ๊ต บีเอ่ยขึ้นบ้าง เจ็บนะ แต่สบายใจแปลกๆ ปันก็สารภาพทุกอย่าง แต่ฉันยังไม่รู้ว่าฉันจะไว้ใจเขาได้อีกไหม ตาลพูด ทั้งสามนั่งเงียบสักพัก ก่อนบีจะพูดขึ้น อย่างน้อยเราก็ยังมีเพื่อนให้เล่าเรื่องพวกนี้ แพรยิ้มและพยักหน้า ใช่ เพื่อนที่ไม่ตัดสิน แต่ช่วยฉันหาทางออก แม้จะยังหาทางของตัวเองไม่เจอก็ตาม ตาลหัวเราะเบาๆ เพื่อนช่วยเพื่อนแล้วตัวเองล่ะ ทั้งสามสบตากันก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาพร้อมกัน แม้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับความรักของแต่ละคน แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ มิตรภาพของพวกเธอไม่มีวันจบลงง่ายๆ หนึ่งเดือนผ่านไปหลังจากค่ำคืนในสวนลุม ฤดูฝนเริ่มเข้ามาแทนที่แสงแดดอันร้อนแรงของเมษายน เสียงฝนที่ตกสลับหยุดกลายเป็นจังหวะที่ทั้งสามสาวเริ่มคุ้นเคย คล้ายกับจังหวะในใจที่เริ่มสงบลง แม้จะยังไม่เรียบร้อยดีนัก แพรเดินอยู่ในล็อบบี้ของโรงแรม ดิออคิดแกรนด์ ด้วยท่าทีมั่นใจมากขึ้น เธอยิ้มและทักทายพนักงานทุกคนที่เคยทำงานร่วมกันมานาน สายตาเหลือบไปเห็นกายยืนคุยกับผู้ถือหุ้นกลุ่มหนึ่งอยู่ เมื่อสายตาสบกัน กายยิ้มให้เล็กน้อย และแพรก็พยักหน้าตอบ ก่อนจะเดินเลยไปอย่างไม่ลังเล เธอได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการแผนกต้อนรับ และกำลังจะไปเริ่มต้นงานใหม่กับบริษัทออแกไนซ์เล็กๆ ที่ให้เธอเป็นตัวของตัวเองมากกว่า เธอบอกลากับภพไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน เราสองคนพยายามกันมาพอแล้ว แต่ดูเหมือนมันยังไม่พอสำหรับแม่เธอ และไม่พอสำหรับฉันด้วย เธอไม่ได้พูดด้วยความโกรธ แต่ด้วยน้ำเสียงสงบ ภพเงียบก่อนจะพูดว่าขอโทษ นั่นคือคำสุดท้ายระหว่างพวกเขา แพรไม่ได้คบกับกายทันที เธอยังคงคุยกับเขาในวันที่ใจว่าง แต่ครั้งนี้เธออยากรู้จักตัวเองให้มากพอ ก่อนจะพาตัวเองไปรู้จักใครอีกคนอย่างจริงจัง บีในวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยแต่สำคัญมาก ร้านสีครามมีเมนูใหม่ที่เธอออกแบบร่วมกับเชฟในทีม โดยไม่รอความเห็นจากโอ๊ต เธอเริ่มวางแผนเปิดสาขาเล็กๆในย่านใหม่ และกำลังมองหานักลงทุนที่เชื่อในรสมือของเธอ ไม่ใช่แค่หน้าตาร้าน โอ๊ตยังส่งข้อความมาบ้าง บางครั้งก็คุยกันเรื่องหนัง เรื่องเพลง แต่ไม่มีใครพูดถึงคำว่ากลับมาอีกเลย เขาเริ่มโตขึ้นจริงๆอย่างที่เคยสัญญา และเธอก็เริ่มมองเห็นตัวเองชัดเจนขึ้นว่า เธอไม่ได้ต้องการคนที่จะมาเป็นทุกอย่างให้เธอ แต่เธอต้องการคนที่ไปด้วยกันได้ โดยไม่ต้องเหนื่อยมากเกินไป บีเริ่มคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่มาเปิดบูธกาแฟหน้าร้าน เขาไม่หวือหวาแต่ยิ้มง่ายและฟังเก่ง เธอยังไม่ได้รักเขา แต่รู้สึกดีที่ไม่ต้องพยายามจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง ตาลยังคงทำงานออฟฟิศเหมือนเดิม แต่วางแพลนชีวิตให้นุ่มนวลลง เธอไม่พก planner ที่แน่นทุกช่องเวลาอีกแล้ว แต่ใช้สมุดจดเล่มเล็กที่เขียนคำว่า วันนี้เราโอเคหรือยัง ไว้ทุกหน้า ปันยังอยู่ แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไป ตาลไม่ได้พยายามควบคุมหรือปิดกั้นอีกแล้ว แต่ตั้งขอบเขตให้ตัวเองอย่างชัดเจน พวกเขานัดกันเจอแค่สัปดาห์ละครั้ง และพูดกันตรงๆว่า หากใครเจอคนที่ใช่กว่านี้ก็ไม่ต้องฝืน มันไม่ใช่ความรักที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือความเข้าใจ ค่ำคืนวันศุกร์ ทั้งสามสาวนัดเจอกันที่ร้าน After Moon อีกครั้ง โต๊ะเดิม เพลงเดิม และบรรยากาศเดิมที่ไม่เคยทำให้รู้สึกแปลกแยก ไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องจะพาเรามาถึงตรงนี้ แพรพูดยิ้มยิ้มขณะยกแก้ว ตรงนี้ที่ไม่มีผู้ชาย แต่มีเรา บีเสริม และเราก็ยังรอดมาได้ ตาลหัวเราะ ทั้งสามยกแก้วชนกัน เสียงแก้วกระทบกันเบาๆแต่ชัดเจน ในโลกที่เต็มไปด้วยความหวัง และมาตรฐานของผู้หญิงวัยสามสิบ พวกเธออาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มีลูก ไม่ได้มีบ้านหลังโตตามที่ใครวางแผนไว้ให้ แต่พวกเธอมีหัวใจที่ยังเรียนรู้ และมีมิตรภาพที่ไม่เคยหายไปไหน และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งและงดงาม